ติดสิ
บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
ไอ้ยะเฉ
For English, please
ย
ปิดเครื่องทำไมเนี่ย ทีนึง ลองเทสดู
For English, please press 2. บริการฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back service.
ไม่ได้แล้วเบอร์นี้ก็แม่งปิดเครื่องหนีไปแล้ว ปิดทำส้นตีนอะไร ไม่เข้าใจเลยจะปิดเครื่องทำส้นตีนอะไรเนี่ยฮะปิดทำไมเนี่ยคนจะโทรไปหานี่จะมาไปคุยด้วยมันเป็นยังไงเรื่องราวที่แท้จริงมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันได้คุยเลยเนี่ยสั่งไก่บ้านส้นตีนอะไรเราสั่งไก่อะไรป่านนี้สั่งเขาปิดตั้งแต่2 ทุ่มแล้วดูแล้วเวลามั่งไอ้เหี้ยถ้าเป็น112พิซซ่าฮัทอะไรเงี้ยค่อยสั่งบ้าหรือเปล่าเนี่ยมาสั่งไก่ตอนนี้เขาปิดไปแล้วไม่ใช่แมคโดนัลด์ไม่ได้จะเปิด24 ชั่วโมงเพอร์เจอร์อะไรบ้าน1150เนี่ยฮะมึงไม่รอวันอาทิตย์ไปสั่งไก่เอาเลยนั่นน่ะตั้งแต่10 โมงถึง5 โมงเย็นเนี่ยเขาเปิดอยู่นะตามห้างต่างๆแล้วลองไปดูกันได้ ไก่บ้าอะไรมาเปิดป่านนี้ ไม่รู้เรื่องเลยเลย นะผมไปดูต่อ อย่าเบอร์มันมีเยอะนะเดี๋ยวผมดูเอง พวกคุณไม่ต้องนะพวกคุณไม่ต้องพวกคุณอยู่เฉยเดี๋ยวผมจัดการเอง เบอร์วันนี้มันเยอะจริงๆนะผมขอคัดแบบเบอร์ที่แบบ มันเป็น ที่สุดของที่สุดจริงๆดีกว่านะผมเพราะว่า ผมไม่ค่อยอยากจะไปโทรแบบไร้สาระแล้วนะครับผมพวกคุณให้ผมโทรไปอำแฟนอำเพื่อนอะไรเงี้ยช่วงไร้สาระแล้ว ผมโทรแบบมีสาระบ้างดีกว่านะครับผม นะครับผมคุณดีเจครับโทรหาเธอยังครับเธอตายหรือเปล่า ผมตามหาเธออยู่เธอบล็อกเบอร์ผม เอ้าบล็อกอยู่ก็ยังไม่ตายอะสิ บล็อกเบอร์มึงได้เนี่ยมันก็ยังอยู่ยังมีชีวิตตายได้ไง นะผมเล่าประวัติก่อนเล่าประวัติก่อนนะปึ๊บ1 เดือนก่อนครับผมไปกินเหล้ากับเพื่อนที่บาร์พี่เบิ้ม ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเธอขี้เมามากตอนแรกผมก็ไม่ค่อยจะชอบเธอเท่าไหร่หรอกครับแต่เมื่อไหร่ที่ไปร้านนี้ก็เจอเธอตลอดเลยเธอจะมานั่งคนเดียวอยู่หน้าบาร์ตลอดเธอยิ้มสวยมากเธอพูดคุยเก่งจ้อยๆเลยทีเดียวแต่ไม่เคยคุยกับผมเลยผมแอบชอบเธอผมไปร้านพี่เบิ้มทุกๆคืนเพื่อจะได้เห็นหน้าเธอ นะมึงเคยเจอปะเนี่ย มึงเล่าเหมือนแต่งนิยายกูอ่านเลยนะ อ่ะต่อครับผมถามพี่เบิ้มเจ้าของร้านว่าเธอชื่อนุ่นเมื่อเป็นครูสอนเด็กอนุบาลบ้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ ผมอยากรู้ว่าเธอหายไปไหนมีผัวแล้วหรือยังแล้วเมื่อไหร่จะมาร้านพี่เบิ้มอีกครับผมเห็นผลงานพี่จาก YouTube ก็ติดตามมาตลอดกรุณาโทรให้ผมด้วยนะครับพี่ผมเคยโทรไปแต่พูดติดๆอ่างๆเธอก็เลยด่ามาชุดหนึ่ง กูก็โดนด่าใช่ไหมเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ย คือสรุปแล้วมึงให้กูเนี่ยโทรไปให้เขาด่ากูคือเอาง่ายๆมึงเนี่ยจะให้กูเนี่ยโดนด่าแทนมึง ถูกต้องไหมครับ นะครับผมรู้ว่าพี่เป็นคนฉลาดมีไหวพริบถ้ากูฉลาดอ่ะกูไม่โทรให้มึงหรอก กูไปโทรหาคนอื่นดีกว่า กูโทรให้มึงเนี่ยแสดงว่ากูโง่แล้วจริงๆจริงๆจริง คนฉลาดมีไหวพริบพี่ต้องหาเรื่องคุยกับนุ่นได้แน่ๆครับกูจะคุยเรื่องอะไรดีล่ะ ปลอนุ่นจะเป็นคนน้ำห้าวหน่อยนะครับนมใหญ่ ส่วนร้านพี่เบิ้มอยู่แถวมอแม่ฟ้าหลวงไอชิบหายวันที่15 16กูไปเชียงใหม่ด้วยนะแม่ฟ้าหลวงนี่อยู่แถวเชียงใหม่ปะเนี่ย อ๋อเชียงรายใช่ไหมมึงหางานให้กูแล้วเนี่ยกูไปใกล้ๆเดี๋ยวแม่งมานะไอ้ผัวมาตีกูทำไงเนี่ย อยากจะรู้ว่าเขามีผัวหรือยังแล้วเขาหายไปไหนนะครับผม
ฉันยัง หรอ
หรอ นู่นเหรอ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่อะครับ
ทำอะไร
อืม
นี่ใครเนี่ย
อะไรนะ นี่บอลเองนะ วันนี้มาร้านพี่เบิ้ม
บอลไหนวะ
ที่เจอกันร้านพี่เบิ้มไง แหมทำไม่จำไม่ได้นะคนสวย แหมระดับพี่เนี่ยกว้างขวางก็ตายทำเป็นจำพี่ไม่ได้ซะแล้ว นั่นแหละ
<laughs> อีบอล
เออ
มึงไม่ต้องมาเอากูเลย
จำได้ไงวะเออแล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูว่าจะไปร้านพี่เบิ้มเนี่ยไปเปล่า กินเหล้าด้วยกันเปล่า มึงอยู่
กูเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่ไง
เหรอมึงอยู่กับใครเนี่ย
อยู่คนเดียวอีบ้า
เอาเหรอเอาแล้วแฟนเฟิร์นไปไหนล่ะทีเนี้ยไม่มีเหรอ กิ๊กเกิ๊กอะไรเนี่ย
อีหอยกูอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วอีโปอ่ะ
กูแกล้งแซวไปอย่างนั้นแหละ
กูก็อยู่มาตั้ง
มึงอย่าด่ากูอย่างงู้นอย่างนี้เลยเออมึงอย่าพูดอย่างนั้นกับกูอย่างนี้เลยกูแล้วตอนนี้มึงทำอะไรอยู่เนี่ยอยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำ
7-8 เดือนแล้วอ่ะ อยู่คนเดียวแต่ว่ามันรออีบีอย่างเงี้ยพี่มึงอ่ะ
อ๋อทำไมอ่ะ
อีบีมบอกว่าจะมารับกู
เขาจะรับไปไหนอ่ะ
ไปร้านพี่เบิ้มอ่ะมึงกูไม่ได้ไปมา
อ๋อ
นานแล้วนะ
เชี่ยวันก่อนจะเล่าอะไรฟังแม่งโอ้โหไปเจอผู้ชายคนหนึ่งแม่งโคตรหล่อเลยแม่งชื่อพี่บิ๊กเว้ยเย็ดแค่แบบเห็นแล้วแบบอื้อหือหน้าแดกชิบหายเลยว่า
อีบอล
อะไร แหม
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยกูเปลี่ยนใจแล้วอีห่ากูหันจะไปชอบแบบพวกเดียวกันเองอ่ะนึกออกป่ะ เฮ้ยมึงอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่าหัวเราะดิเฮ้ยเรื่องนี้มึงอย่าไปบอกใครนะกูเล่ามึงฟังคนเดียวนะเนี่ยกูไม่กล้าบอกใครมาก่อนเลยเนี่ยมีมึง
อีแล้ว
นะอย่าไปบอกใครขอร้องรู้กันสองคน
รักมาก
อย่าไปบอกไอ้บีเลยนะเฮ้ยจริงๆอย่าไปบอกมันคือแบบกูยอมรับว่ากูชอบผู้ชายว่ะเฮีย
มากที่สุด
เฮ้ยกูไม่รู้ทำอะไรไปเลยกูเห็นผู้ชายแล้วกูขนลุกอะเออเจียวแข็งเลยอะ
กูบอกแล้วกูเคยบอกมึงแล้วไงว่าพี่มึงอ่ะเป็นอ่ะมึงก็ต้องเป็นอยู่แล้ว
เออ ตอนแรกกูคิดว่ากูไม่เป็นเว้ยหากูเห็นแล้วแบบกูรู้สึกแบบตื่นเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับไข่กูสองข้างนี่แบบโอ้โหกระเพื่อมเลยแบบขยื่นขยื่นขยื่นเลยอะ เฮ้ย แต่ยังไม่เคยลองเลยนะ
แล้ว
เฮ้ยบอกตรงๆนะกูยังไม่เคยลองเลยนะ แบบมี
ตอนนี้มึงอยู่ร้านพี่เบิ้มเหรอ
อันนี้นี่กำลังจะไปเออเฮ้ยถามอะไรหน่อยดิ มีผู้ชายติดต่อกูมั่งเปล่าวะผู้ชายติดต่อกูมั่งป่ะ
ฮะ มึงก็รู้อยู่แล้วเด็กกูเยอะแยะแต่ว่าเด็กกูส่วนมากเป็นผู้ชายอ่ะมึง
อ๋อนั่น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  อันนั้นนั่นแหน่แหมเด็กเยอะนะเกินนะมึงแบ่งให้กูสักคนสองคนได้ไหมล่ะ
มึงเห็นอีเน็ตไหม
ฮะเออทำไมอ่ะ
อีเน็ตอ่ะ
เออไอ้เน็กทำไม
มึงรู้จักอีเน็ตป่ะเนี่ยเสียงมึงแปลกๆนะ
อะไรนะกูเป็นหวัดอีจิมหายกูเปลี่ยนเพศแล้วกูต้องทำเสียงให้แบบอ่อนลงหน่อยมึงจะให้กูพูดแบบเหมือนเดิมมันไม่ได้แล้วกูเปลี่ยนไปแล้วเข้าใจป่ะ อืม
ว้าว
เออ
อีกระเทยประจันบานมึงก็
โอ้โหมึงเรียกกูซะอีดอกแหมมึงสวยตายนั่นแหละเออแต่มึงก็สวยจริงแหละแหมนมมึงนี่บึ้มขนาดนั้นโอ้โห กูได้อิจฉาจริงๆกูบอกตรงๆนะถ้ากูเก็บตังค์ได้เยอะๆนะเดี๋ยวก่อน
มันซีบแล้วมึงตอนนี้
กูจะไปทำนมฮะ
เพราะว่ามันหมดแล้วว่ามันหมดอายุแล้วมึง
เฮ้ย
ที่กูไปฉีดมามันหมดอายุแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอบ้าเหรอเพิ่งจะ18เองเออหมดอายุอะไรบ้าปะเนี่ยเออดูหน้าสิหน้าเนี่ย18แต่อายุเนี่ยปาไปเท่าไหร่แล้วไม่รู้เออ
แล้วเอายังไงแล้วเอายังไงแล้วมึงอยู่ไหน
อ้าวไม่อยู่บ้านปะเนี่ย
กูเพิ่งตื่นมาตอนเย็นๆอ่ะ
เนี่ยอยู่บ้านปะเนี่ย
อยู่บ้าน
หรอแล้วจะให้เข้าไปหาได้ไหมล่ะ
อยู่บ้าน เออมึงมารับกูหน่อยดีเพราะว่ารถกูอ่ะโดนชนกูจอดไว้ที่หน้าบ้านอ่ะ
หรออืม
รถกูโดนชนมาได้ประมาณ3 เกือบเดือนแล้วมึง
มึงขับโง่จังวะให้ไปชนให้มันชนได้ไงวะใครชนใครเนี่ย
กูเลยไม่ได้ไปไหนเลย กูจอดไว้หน้าบ้านแล้วมันก็มาชนแล้วกูติดเบรกมือไว้แล้วมันก็แบบชนรถกูอ่ะมึงแล้วรถกูอ่ะติดเบรกมือไว้ใช่ปะ
อ๋อจะ อืม
แล้วมันไปชนกับเสาไฟฟ้า
อืม
แม่งหักกลางเลยมึง
ทำบุญบ้างปะเนี่ยกูว่ามึงเหมือนแบบมึงลองไปทำบุญบ้างนะ
กูทำบุญที่ไหนอีบ้ากูเข้าโบสถ์กูเป็นคริสเตียน
โอ้ยเหี้ยเฮ้ยมึงดูรายการคนอวดผีเปล่าเออมึงระวังนะเว้ยอาจจะมีแบบเด็กตามเออนั่นแหละอาจจะมีเด็กตามมึงอยู่แบบดวงมึงไม่ดีมึงต้องไปทำบุญเยอะนะรู้เปล่า
กูไม่ดูกูกลัวผี
กูเป็นห่วง
อย่ามาทักกูแล้วมึงเจอกูที่นั่นก็แล้วกันมึงรอกูอยู่ตรงนั้นแหละ
เออเออโอเคโอเคได้ได้เออ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปเออ
เออเออเดี๋ยวเจอกันนะ
ตอนพี่เบิ้มเดี๋ยวกูโทรหาพี่เบิ้มแป๊บนึง
เออเออโทรหาพี่เบิ้มเลยเออบอกว่าเดี๋ยววันนี้กูจะเออเข้าไปโอเคเดี๋ยวเจอกันจุ๊บจุ๊บ
จ้า จ้าจ้า
อืมสวัสดีค่ะ สรุปแล้วมันกับกูนี่รู้จักกันไหมเนี่ย เดี๋ยว กูถามก่อนว่ามันกับกูนี่รู้จักกันไหมเนี่ย มันคุยเหมือนมันรู้จักกูแบบ กูไม่รู้จักกับมันนะครับ กู เดี๋ยว ดีเจไม่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้นะครับ แม่งเข้าล็อกเลยกูอุตส่าห์ปลอมชื่อว่าเป็นคนชื่อบอลแล้วเดี๋ยวมันไปหาไอ้บอลที่ร้านพี่เบิ้มครับแล้วก็ปรากฏว่าไอ้บอลมันเป็นกระเทยตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้สักทีครับไอ้บอลก็งงครับอ้าวกูนี่กูเป็นแล้วเหรอเนี่ยมึงเอาอะไรกูไม่รู้เรื่องอีบอลมึงอย่าเลยเมื่อกี้มึงยอมรับสารภาพกูว่ามึงเป็นมึงอย่ามึงอย่ามึงยังบอกให้กูหาผู้ชายมาเลย คราวนี้งานก็จะตกไปโซอยู่กับไอ้บอลครับ ผมก็สรุปให้เลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้นะครับไม่มีแฟนครับแต่มีเด็กในสังกัดเยอะมาก และผู้หญิงคนนี้ก็ค่อนข้างจะจัดจ้านนิดนึงออกแนวเป็นผู้หญิงชอบเที่ยวนะครับผมถ้าคุณคิดจะคบกับผู้หญิงคนนี้อย่างเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแนะนำนะครับคุณต้องทำใจไว้เยอะๆครับเพราะว่าการที่เราเป็นผู้หญิงที่ชอบเที่ยวกลางคืนอะไรเงี้ยนะผมจิตใจเขาอาจจะอยู่ในสภาวะที่แปรปรวนอาจจะเปลี่ยนคนชอบได้บ่อยอะไรเงี้ย วันหนึ่งคุณอาจจะโดนเขี่ยโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมพูดโดยกลางๆนะถ้าคุณแบบได้ฟังผมแล้วอะไรเงี้ยนะคุณก็กลับไปพิจารณาดูว่าคุณเนี่ยนะผมจะเลือกคบกับผู้หญิงคนนี้หรือเปล่านะผมอย่าลืมนะครับว่าคนดีๆยังมีเยอะนะคนดีๆยังมีเยอะนะคนบนโลกเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนเนี่ยจะมีสักกี่คนกันเล่าที่จะมาเจอกับเราแล้วแบบมัน รักกันชอบกันนะผมแล้วผมจะบอกไว้อย่างนึงนะเวลาโทรไปไม่ต้องกลัวใครด่าครับผมโทรไปไม่เคยกลัวโดนคนด่า นะ เพราะถ้าใครมาด่าไม่ยากครับเราต้องด่าจนกว่ามันจะหยุดหายใจกันไปข้างหนึ่งนะครับ คุณจำไว้นะครับวิธีการด่ากับคนคุณต้องด่าจนกว่าอีกคนนึงจะหยุดหายใจแล้วก็เงียบไปข้างหนึ่งครับ ถ้าเราหยุดเราจะเสียสติครับแต่ถ้ามันหยุดมันจะยอม เพราะฉะนั้นเนี่ยลมหายใจมีเท่าไหร่ใส่เต็มที่ครับ ผ่านมาแล้วครับกับเบอร์แรกนะผม